ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซตัวหนึ่งที่ทำให้โลกร้อน แต่สามารถนำมาทำความเย็นให้กับอาคารได้ แถมยังช่วยลดการใช้พลังงานได้อีกด้วยครับ
แค่เดินเข้ามาในบริเวณอาคารแห่งนี้ ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันเย็นมากๆเลยครับ โอ้ยอย่าเพิ่งตกอกตกใจกันไปนะครับคุณผู้ชม ที่เย็นก็เพราะอาคารแห่งนี้เขามีแบตเตอรี่กักเก็บความเย็น และชุดระบายความร้อนที่ไม่ต้องใช้พัดลมเลยล่ะครับ
เนื่องจาก ITC ทำระบบถนอมอาหาร การถนอมอาหารนี่ต้องใช้ความเย็น แล้วก็ประหยัดพลังงาน เพราะ ITC ก็อยากจะทำงานที่ตึกหนึ่งที่ประหยัดพลังงานและจัดการพลังงานได้ เลยมันเป็นที่มาของตึก ITC เรียกว่า Cooling BAtt ตึกนี้ตึกเดียวในโลกนะครับ มันตึกเดียวในโลกเพราะว่าเราใช้คาร์บอนไดออกไซด์ด้วย คอมเพรสเซอร์ทำคาร์บอนไดออกไซด์ให้เย็น แล้วก็จ่ายไปตามท่อ น้ำยามันเย็นประมาณลบสิบองศา น้ำที่อยู่ข้างๆ ก็ฟอร์มเป็นน้ำแข็งจนที่เราควบคุมมัน พอมันถึงความหนามันปั๊บ มันก็ตัดคอมเพรสเซอร์ไป เพราะฉะนั้นในบ่อนั้นก็มีแต่น้ำแข็งกับน้ำ น้ำเย็นนี่ประมาณศูนย์องศา เราก็มีปั๊มตัวหนึ่งมาจ่ายแอร์ในห้อง ก็แอร์ธรรมดาตัวหนึ่งเห็นไหมฮะ
พอน้ำเย็นผ่านมา พัดลมภายในเครื่องปรับอากาศ ก็ทำหน้าที่เป่าความเย็นให้คนทำงานได้เย็นฉ่ำชื่นใจ แล้วก็นำความร้อนไปแลกเปลี่ยนจนน้ำแข็งละลายหมด ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง พอตกกลางคืน คอมเพรสเซอร์ใน Cooling BAtt ก็ผลิตน้ำแข็งเพื่อเตรียมทำความเย็นในวันถัดไป นับเป็นการจัดการพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ใช้ไฟฟ้าในเวลากลางคืน ซึ่งนอกจากจะลดค่าไฟลงแล้ว ยังเป็นการใช้พลังงานน้ำจากเขื่อนให้คุ้มค่ามากที่สุดอีกด้วย
สิ่งที่บอกคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือทำให้โลกร้อน เพราะฉะนั้นมันมันอยู่ closed circuit มันวนอยู่ตรงนี้แหละ ส่วนนี้ที่ผมขังไว้เนี่ย มันควรจะไปอยู่ในบรรยากาศของโลก เพราะฉะนั้นจำนวนที่ผมดึงกลับมาเนี่ยทำให้โลกร้อนน้อยลง ถ้าทุกตึกเอามาขังไว้อย่างนี้ คนละเล็กคนละน้อย โลกจะไม่ร้อน เหมือนกับแอร์ที่บ้านเราแอร์ที่บ้านเราเนี่ยมีคอยเย็นกับคอยร้อนคอยร้อนตัวนี้จะมีพัดลม พาความร้อนออกไปแต่ตัวนี้ไม่ใช้พัดลมต่อพาความร้อนไม่มีพัดลมเลยนะครับใช้ลักษณะของของลมบกลมทะเลความร้อนเนี่ยมันเบามันลอยขึ้นความเย็นมาแทนที่นะลมเย็นก็แทนที่เข้าในจุดนี้ทำให้คอยนี้เย็นขึ้น นะครับก็เป็นระบบทำความเย็นขึ้นมา การประหยัดพลังงานในความคิดผมการประหยัดพลังงานง่ายนิดเดียวนะฮะปิดเปิดไฟ นะแต่การจัดการพลังงานเนี่ยมันต้องใช้องค์ความรู้นิดนึง ถ้าเราไม่อนุรักษ์มันแล้วถ้ามันจัดการมันมันจะไม่เหลือให้ลูกหลานเรา นะครับ
การออกแบบสำนักงานให้ประหยัดพลังงาน โดยการใช้องค์ความรู้และวิทยาการของการสะสมพลังงานความเย็น จึงทำให้อาคารแห่งนี้กลายเป็นอาคารต้นแบบที่ตระหนักถึงการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพครับ
การนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาเป็นสารทำความเย็นในระบบปิด ช่วยลดค่าไฟฟ้าลงได้มาก ถือเป็นแนวความคิดและผลงานที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยเราด้วยครับ